วัตถุดิบวันนี้ 1. กวางตุ้ง 2. กะหล่ำดอก 3. ฟักทอง 4. ข้าวบาเล่ และ 5. หมูสับค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มจากหั่นผักต่างๆนะคะ ให้เป็นชิ้นเล็กๆก่อนเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการล้างตัวข้าวบาเล่นะคะ เหมือนเวลาที่เราทำการซาวข้าวเลยค่ะ หลังจากที่เตรียมวัตถุดิบต่างๆพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นำลงมาใส่ในเครื่องได้เลยค่ะ หลังจากชั้นแรกที่เราใส่ผักลงไปแล้วนะคะ ก็จะตามด้วยเนื้อสัตว์ค่ะ ซึ่งวันนี้ใช้เป็นหมูสับนะคะ ตัวหมูสับนะคะ แนทก็จะเลือกเป็นตัวสันในหมูนะคะ แล้วก็เอามาสับเอง หรือจะใช้เป็นวิธีเอาลงเครื่องปั่นให้มันละเอียดก็ได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ชั้นสุดท้ายก็จะตามด้วยตัวข้าวบาเล่ที่เราทำการซาวข้าวแล้วก็เติมน้ำแล้วนะคะ ลงไปค่ะ โดยก่อนที่เราจะนึ่งนะคะ เราก็ต้องเติมน้ำลงในเครื่องด้วยนะคะ พอเสร็จแล้วก็ทำการปิดฝาค่ะ แล้วก็ตั้งเวลาในการนึ่งอยู่ที่ 25 นาทีค่ะ 25 นาทีผ่านไปนะคะ ตัวข้าวแล้วก็ผักแล้วก็เนื้อหมูของเรานะคะ ก็จะเป็นอันสุกเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนที่อยากให้ตัวผักนะคะ แล้วก็ตัวข้าวมีความนุ่มหรือความเปื่อยมากยิ่งขึ้น จะตั้งเวลาเพิ่มก็ได้เช่นกันนะคะ พอเสร็จแล้วนะคะ เราก็ทำการเทตัวข้าวบาเล่ของเรานะคะ ลงไปในหม้อเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะทำการปั่นได้เลยค่ะ ซึ่งระดับในการปั่นนะคะ ก็เลือกตามระดับการรับประทานของน้องๆแต่ละคนได้เลยนะคะ ว่าชอบทานแบบละเอียดหรือแบบหยาบนะคะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นหน้าตาหลังจากที่เราทำการปั่นเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สีสวยน่ารับประทานมากเลยค่ะ และในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็นำมาเทลงใส่กระปุกสำหรับเก็บแช่ช่องฟรีซได้เลยนะคะ ซึ่ง 1 กระปุกนะคะ ก็จะเป็นปริมาณในการทานต่อมื้อของน้องนะคะ โดยอาหารนี้นะคะที่เราทำการปั่นไว้แล้วนะคะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้ในช่องฟรีซนะคะ เป็นเวลา 1 อาทิตย์ค่ะ